สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการสร้างไฟล์ค่าพิกัดนะคะ จากโปรแกรม Excel ค่ะ ค่ะ โดยคอลัมน์แรกนะคะ จะเป็นชื่อจุดนะคะ คอลัมน์ที่สองค่ะ จะเป็นค่าพิกัด N คอลัมน์ที่สามจะเป็นค่าพิกัด E คอลัมน์ที่สี่จะเป็นค่าความสูงนะคะ หรือว่าค่าพิกัด Z ค่ะ และคอลัมน์สุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดค่ะ ในส่วนของคอลัมน์โค้ดนะคะ อันนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะคะ อันนี้เราจะทำการเซฟลง Flash Drive นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์งานนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงช่องด้านล่างนะคะ ให้เลือกนามสกุลไฟล์นะคะ ให้เราเลือกเป็น ซี เอส วี นะคะ หรือว่า comma delimited ตัวนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะก็กด Save ค่ะ ตัว Excel นะคะ จะแสดงหน้าต่างแสดงการยืนยันนะคะ ให้กด Yes นะคะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลในตัวกล้องกันค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะนำ Flash Drive นะคะ เสียบเข้ากับตัวกล้องนะคะ ค่ะ แล้วก็เข้าที่ไฟล์ค่ะ ค่ะ นี้ก็กดกลับมายังหน้าเมนูก่อนนะคะ ค่ะ คลิกเข้าที่ Hard Disk ตัวนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำข้อมูลจาก Flash Drive ออกมานะคะ คลิกค้างไว้ที่ไฟล์ อาร์ วาย ค่ะ แล้วก็เลือก Copy ค่ะ แล้วก็กดกลับไปนะคะ เข้าที่โฟลเดอร์ Trimble Data ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์งานค่ะ ค่ะ แล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่างบนหน้าจอนะคะ ค่ะ จากนั้นเลือกคำสั่ง Paste นะคะ ค่ะ แล้วก็กดกลับไปนะคะ ค่ะ มายังหน้าเมนูหลักตัวนี้นะคะ ให้เรากดเข้าที่ General Survey ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดเข้าที่ Job นะคะ เลือก Import Export ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่ง Import Fixed Format File ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงช่อง Format Name ตรงช่อง File Name ตัวนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกค่ะ เลือกไฟล์งานที่เราทำการเพจไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็น อาร์ วาย ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็กด Accept ค่ะ เพื่อนำเข้าข้อมูลนะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะทำการตรวจสอบข้อมูลที่เรานำเข้ามานะคะ โดยกดเข้าที่ Job ค่ะ เลือก Review Job ค่ะ ตัวกล้องก็จะแสดงข้อมูลค่าพิกัดที่เรานำเข้าเข้ามานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะคลิกดูข้อมูลในแต่ละจุด สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะแสดงเป็นค่าพิกัดออกมาให้เรานะคะ ค่ะ จากนั้นถ้าต้องการดูจุดต่อไปให้กด next ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนำเข้าข้อมูลในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจในตัวกล้องนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมกล้องที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ และฝากติดตามคลิปอื่นๆของพวกเราด้วยนะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook กล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ